สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับอาจารย์มดดำในเดือนเมษายนนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณครับจะมาทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของท่านว่าเดือนเมษายนนี้การเงินของท่านเป็นเช่นไรบ้างครับการเงินของท่านที่เกิดในราศีเมถุนในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า จาร่านะครับเขาบอกเลยว่าสภาพการเงินในช่วงนี้นะครับก็เป็นการเงินที่ดูแล้วคล่องตัวดีสภาพการเงินเนี่ยก็ถือว่ามีการหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้นะครับการเงินที่รอมานานหรือการเงินที่หวังเอาไว้มานานๆเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีข่าวดีครับในเรื่องของการได้รับเงินก้อนอะไรบางอย่างที่ฉันหวังไว้แล้วมานานนะฮะอาจจะเป็นเงินปันผลเงินแบ่งอะไรบางอย่างหรือเงินหุ้นอะไรบางอย่างที่ฉันรู้สึกรอหรือลูกหนี้ที่ห่างๆกันเป็นมานานเนี่ยไม่ยอมคืนสักทีในเดือนนี้ครับก็จะมีข่าวดีครับในเรื่องของการได้รับเงินทองเกิดขึ้น นะครับถือว่าเป็นข่าวดีครับหากต้องการรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมาฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ